น่าเสียดายไม่น่าอายุสั้น นักร้องดังเคราะห์ร้าย ถูกรถชนดับขณะข้ามถนนจะกลับบ้าน ชีวิตของเธอช่างเปี่ยมสีสัน สลับฉากดีและร้ายไม่ต่างจากตัวละครในนิยาย ต่างเพียงแค่นี่คือชีวิตจริงของคนดังในยุคก่อน วัยเด็กของเธออาภัพเป็นเด็กกำพร้า ต้องอยู่บ้านราชวิถี ผ่านห้วงชีวิตสีมน ดิ้นรนจนเติบโตมาได้เป็นนักร้องดัง ผ่านดราม่าหลายครั้ง ขณะชีวิตกำลังไปได้ดี ความฝันอีกระลอกของเธอกำลังจะเป็นจริง โดยที่ไม่มีใครคาดฝัน ชีวิตของเธอก็พลันจบสิ้นลง ด้วยอุบัติเหตุถูกรถปิกอัพชน ขณะเดินข้ามถนนจรัญสนิทวงศ์บริเวณโรงไม้เสริมรุ่งเรือง เธอเสียชีวิตเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นักร้องคนดังผู้นี้มีชื่อว่าเตือนใจบุญพระรักษา เป็นนักร้องรุ่นเดียวกับบุปผาสายชล เพลงเด่นของเธอได้แก่เพลงขงเบ้งดูดาว ซึ่งได้เข้ารอบสุดท้ายของการประกวดเพลงเสาอากาศทองคำที่สถานีวิทยุเสียงสามยอดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อีกเพลงที่สร้างชื่อของเธอคือเพลงแสนเมาที่ร้องว่าวันทั้งวันน้องเห็นพี่กินแต่เหล้า เพลงอื่นๆก็เช่นเพลงคนดื้อเข้าเข้าออกออกกลืนบ่อลงอีสานพลัดถิ่นหนุ่มโสดน้ำตาน้ำตาหญิงเป็นต้นขอเชิญติดตามชีวิตที่มากสีสันเคล้าดราม่ามีหักเลี้ยวหักศอกหลายครั้งของเธอได้เลยครับอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เรียบเรียงเส้นทางชีวิตเตือนใจบุญพระรักษาไว้ดังนี้เตือนใจบุญพระรักษามีชื่อจริงว่าเตือนใจ คณานุกูลมีชื่อเล่นว่าแต๋วเกิดเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ปีระกา ที่บ้านหนองโพ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี พ่อชื่อล่าย แม่ชื่อขาวคณานุกูล มีพี่น้องสี่คน เธอเป็นคนสุดท้อง จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนสารสิทธิ์อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ครอบครัวของเธอมีอาชีพทำนา ชีวิตในวัยเด็กของเธอค่อนข้างจะอาภัพเพราะคุณพ่อเสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเล็ก พี่ชายต่างมารดา ชื่อเฉลียวคณานุกูล เห็นว่าคุณแม่ของเธอคงจะต่อสู้กับภาวะความอยู่รอดไม่ไหว จึงแนะนำให้นำบุตรคนเล็กคือเธอไปฝากไว้ที่บ้านราชวิถี ชีวิตของเตือนใจคณานุกูลจึงเริ่มต้นที่บ้านราชวิถีในฐานะเด็กกำพร้า ในระหว่างอยู่บ้านราชวิถี เธอก็ได้รับการศึกษาชั้นประถมเหมือนเด็กทั่วไป แต่ชีวิตที่ขาดพ่อแม่ทำให้เธอมีแต่ความซึมเศร้า ภายในบ้านราชวิถีมีตึกสำคัญสำคัญอยู่สามตึกด้วยกัน คืออาทิตย์ทิพยอาภา วิชาเยน และศรีสังวาน ยามว่างจากเรียนเธอมักนั่งเหม่อลอยอยู่ที่ระเบียงตึกดังกล่าว เฝ้าครุ่นคิดถึงใบหน้าของพ่อแม่ โดยที่เธอไม่เคยรู้เลยว่าท่านอยู่ที่ไหนชื่ออะไร ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เธอแอบร้องไห้บ่อยครั้งทั้งในห้องนอนและระเบียงตึก จนบางครั้งครูสังวานซึ่งเป็นครูใหญ่มักให้ครูนิตยาครูประจำชั้นมาคอยไถ่ถามและปลอบใจเธอ เมื่อเธอจบการศึกษาชั้นป สี่ ซึ่งขณะนั้นอายุได้สิบขวบแล้วและกำลังจะถูกส่งให้เข้าเรียนวิชาชีพ อยู่ๆวันนั้นก็มีประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงว่าเด็กหญิงเตือนใจมีผู้ปกครองมาหา แรกๆเธอได้ยินแล้วก็ผ่านไป ก็ไม่สนใจอะไร เพราะชื่อเตือนใจมีอยู่สองคน อีกคนหนึ่งจะมีผู้ปกครองมาเยี่ยมอยู่บ่อยครั้ง แต่พอถูกประกาศเรียกชื่อซ้ำๆหลายครั้ง เธอจึงลงมาดู พอลงมาถึงก็เจอครูประจำชั้น ยืนอยู่กับผู้หญิงหนึ่งคน ผู้ชายหนึ่งคน พอครูแนะนำว่าเตือนใจนี่คือแม่และพี่ชายของเธอ เท่านั้นเองเธอก็ปล่อยโฮออกมาอย่างไม่รู้ตัว ทั้งคู่โผเข้ากอดกัน ในความรู้สึกของเธอเหมือนฝันไป เรามีพ่อแม่จริงๆหรือนี่ เธอคิดแบบตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูก หลังจากปลอบโยนและถามสารทุกข์สุขดิบพอสมควร คุณแม่กับพี่ชายของเธอก็กลับ รุ่งเช้าท่านก็มารับเธอกลับบ้านหนองโพจังหวัดราชบุรี ชีวิตของเธอกลับมามีครอบครัวที่สมบูรณ์ตั้งแต่บัดนั้น เมื่อกลับมาอยู่ที่ราชบุรี คุณแม่ก็ส่งให้เธอได้เข้าเรียนที่โรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุง จนจบการศึกษาชั้นม หก ในระหว่างเรียนอยู่ชั้นม ห้า เธอได้ยินเพลงน้ำตาเมียหลวงของผ่องศรีวรนุชซึ่งมาทำการแสดงที่บ้านโป่ง โดยผ่านการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุทำให้เธอชื่นชอบและแอบฝึกร้องเพลงน้ำตาเมียหลวงตลอดมา จนบางครั้งลองร้องให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆชื่นชมบอกว่าเสียงดีทำให้เธอเก็บความภาคภูมิใจเอาไว้ จนเมื่อเธอเรียนจบชั้นม หก ก็ไปสมัครสอบเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลหัวเฉียว เธอสอบติดแล้วแต่ก็ลังเลใจไม่รู้จะหาทุนรอนจากไหนเป็นค่าเล่าเรียน เธอเคยเล่าถึงชีวิตก่อนเป็นนักร้องในนิตยสารราชาเสียงทองไว้ดังนี้ แต๋วอาภัพมาแต่เด็กๆกำพร้าพ่อต้องไปอยู่บ้านราชวิถี ออกจากบ้านราชวิถีเมื่ออายุประมาณสิบขวบ ก็มาเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนรัตนราชบุรีที่บ้านโปร่งจังหวัดราชบุรี บ้านเกิดของแต๋วเอง เรียนจบม หก ก็ไปสอบเข้าพยาบาล ผ่านข้อเขียนแล้วเกิดมานึกท้อใจว่าตนกำพร้าพ่อ ถ้าเรียนต่อใครเล่าจะเป็นผู้ส่งเสีย เลยตัดสินใจไม่เรียน เป็นคนว่างงานอยู่พักหนึ่ง จนได้เจอกับครูสุรพลสมบัติเจริญ ชีวิตก็เลยแปรเปลี่ยนไป เตือนใจกล่าว ช่วงนั้นวงดนตรีของสุรพลสมบัติเจริญไปทำการแสดงที่โรงภาพยนตร์เฉลิมทองคำ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี พี่ชายของเพื่อนชื่อสุนิต ซึ่งเป็นผู้รู้จักมักคุ้นกับครูสุรพลเป็นอย่างดี ก็พาเตือนใจไปฝากกับครูสุรพลที่หลังเวที ครูสุรพลจึงให้ร้องเพลงให้ฟัง เธอร้องเพลงน้ำตาเมียหลวงที่ถนัด ครูสุรพลได้ฟังแล้วก็ชื่นชอบ จึงรับเป็นนักร้องประจำวงตั้งแต่คืนนั้น และให้เธอขึ้นร้องโชว์หน้าเวทีด้วย ปรากฏว่าได้รับเสียงเชียร์จากแฟนๆชาวบ้านโป่งอย่างเนืองแน่น เตือนใจ จึงเก็บเสื้อผ้าเข้ามาเป็นนักร้องประจำวงดนตรีครูสุรพล สมบัติเจริญตั้งแต่คืนนั้น ครูสุรพลตั้งชื่อให้เธอว่าเตือนใจบุญพระรักษา โดยเอานามสกุลของพี่เขย ซึ่งเป็นสามีของพี่สาวคนโตมาเป็นนามสกุลมงคลในการเป็นนักร้องไม่กล้าใช้นามสกุลของตัวเอง กลัวแม่และญาติพี่น้องตำหนิ เธอออกร้องเพลงหน้าเวทีครั้งแรกที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี โดยร้องเพลงน้ำตาเมียหลวงเช่นเคย แต่การร้องหน้าเวทีครั้งแรกกับวง เธอร้องล่ม แต่ก็แก้ปัญหาด้วยการแกล้งทำเป็นไอ พอลงจากเวทีครูสุรพลออกปากชมว่าเธอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมาก อยู่ไม่นานครูสุรพลก็ให้ร้องเพลงบันทึกเสียงครั้งแรกในเพลงสัญญาสองข้อตามด้วยอดีตรักที่ลืมไม่ลง ทั้งสองเพลงนี้ทำให้เตือนใจบุญพระรักษาโด่งดังไปทั่วประเทศทันที หลังจากนั้นก็ได้บันทึกเสียงออกมาอย่างต่อเนื่อง เช่นเพลงกลับเถิดพี่จ๋าเตือนใจเสียงรัก สาวชาวนาศรัทธารักจากใจอยู่กับวงครูสุรพลสมบัติเจริญก็มีโอกาสได้รู้จักใกล้ชิดกับยงยุทธเชี่ยวชาญชัย คอยช่วยเหลือกันเห็นอกเห็นใจกันจนกลายเป็นคนรักกันในที่สุด ต่อมาครูสำเนียงม่วงทองได้แยกตัวออกไปตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเอง ชื่อวงรวมดาวกระจาย ก็ได้ชวนยงยุทธเชี่ยวชาญชัย และครูพีระ ตรีบุปผาออกไปร่วมทำวงด้วยกัน เมื่อไม่มียงยุทธเชี่ยวชาญชัย ซึ่งเป็นคนรักคอยดูแล วันหนึ่ง เธอถูกนักร้องชายในวงคนหนึ่งกลั่นแกล้งรังแก เธอโกรธมากจึงพลั้งปากด่าว่าไป แต่นักร้องคนนั้นกลับไปฟ้องครูสุรพลแบบใส่ร้ายว่าเธอด่าลามปามไปถึงครูสุรพลว่าไอ้พวกหมาหมู่ ซึ่งไม่เป็นความจริง วันหนึ่ง ตอนวงดนตรีไปทำการแสดงที่จังหวัดขอนแก่น ขณะนั้นเธอนั่งคุยอยู่กับภาวนาชบาไพร ครูสุรพลได้เรียกเธอเข้าไปต่อว่าทำให้เธอน้อยใจมาก จึงขอลาออกจากวง และเดินทางกลับกรุงเทพคนเดียวในวันนั้นเลย จุดนี้เธอให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อแต๋วเริ่มมาเป็นนักร้องประจำวงครูสุรพล ก็ไปไปมามาคือเลิกจากร้องเพลงแล้วก็กลับบ้าน ตอนหลังครูสุรพลให้ไปอยู่บ้านครู เพราะสงสารที่เป็นลูกผู้หญิงคนเดียวไปไปมามาจะไม่ปลอดภัย เมื่อมาอยู่กับครูสุรพลก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ ช่วยครูทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เรียกว่าทำหน้าที่แม่บ้านอยู่กับครูสามปี มีเพลงที่อัดแผ่นเสียงคือเพลงที่ครูสุรพลแต่งให้ร้องสองเพลง และเพลงที่ครูสำเนียงม่วงทองแต่งสองเพลงคือเพลงศรัทธารักจากใจและเตือนใจเสียงรัก ตอนหลังเกิดมีเรื่องปีนเกลียวกับน้องชายครูสุรพลเลยต้องออกจากบ้านครู หลังจากนั้นเธอก็ตามยงยุทธเชี่ยวชาญชัยไปอยู่กับครูสำเนียงม่วงทองแห่งวงดนตรีรวมดาวกระจาย ในเวลาไล่เลี่ยกันไพรวัลย์ ลูกเพชรและวิภารัตน์ เปรื่องสุวรรณก็ออกจากวงครูสุรพลตามไปอยู่ด้วย เพลงดังของเตือนใจบุญพระรักษาในยุคที่อยู่กับวงรวมดาวกระจายที่เรารู้จักกันดีคือเพลงโศกซ้ำรอย ซึ่งร้องแก้กับเพลงใต้เงาโศกของไพรวัลย์ ลูกเพชร ยงยุทธและเตือนใจร่วมงานอยู่กับครูสำเนียงได้ประมาณสองปีก็ออกไปตั้งวงเป็นของตัวเอง มีเพลงดังในยุคที่ตั้งวงเองคือเพลงอีสานพลัดถิ่นหนุ่มโสดน้ำตาน้ำตาหญิง แต่ตั้งวงอยู่ได้ไม่นานก็ต้องยุบสาเหตุเพราะยงยุทธสุขภาพไม่ค่อยดีทำวงต่อไปไม่ไหว จังหวะนั้นครูจำรัส วิภาตวัฒน์หัวหน้าวงดนตรีชุมนุมศิลปินแห่งสถานีวิทยุยานเกราะขวัญใจชนบทที่เคยชื่นชอบน้ำเสียงของเตือนใจมานานได้ชักชวนให้ไปอยู่ด้วยเธอจึงตัดสินใจไปอยู่กับครูจำรัส วิภาตวัฒน์ส่วนยงยุทธก็ไปอยู่กับไวยพจน์เพชรสุพรรณทำให้เขาทั้งสองต้องแยกทางกันตั้งแต่บัดนั้นเตือนใจบุญพระรักษาอยู่กับครูจำรัสได้ไม่นานครูจำรัสก็ออกทุนตั้งวงดนตรีให้มีนักร้องร่วมวงหลายสิบชีวิตหนึ่งในนั้นก็มีพรไพรเพชรดำเนินร่วมอยู่ด้วยในยุคตั้งวงของเธอเองมีเพลงดังออกมามากมายเช่นเพลงแสนเมาคนดื้อเข้าเข้าออกออกกลืนบ่อลงขงเบ้งดูดาวโดยเฉพาะเพลงขงเบ้งดูดาวที่ครูธินกรทิพมาศแต่งให้เธอร้องได้เข้ารอบสุดท้ายของการประกวดเพลงเสาวากาทองคำที่สถานีวิทยุเสียงสามยอดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แต่ว่าในรอบชิงชนะเลิศเพลงนี้แพ้เพลงเจ้าน้ำตาซึ่งแต่งโดยครูไพบูลย์บุตรขันร้องโดยยุพินแพรทองเนื่องจากกรรมการเห็นว่าเพลงขงเบ้งดูดาวมีคำทับศัพท์ภาษาต่างประเทศอยู่ด้วยคือคำว่าซีเลี้ยวเราเตือนใจบุญพระรักษานำวงดนตรีเดินสายรับใช้แฟนเพลงอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีก็ต้องแยกทางกับครูจำรัส วิภาตวัฒน์ทำให้เธอตัดสินใจประกาศยุบวงหลังจากนั้นก็หันไปร้องเพลงแนวสนุกสนุกจังหวะเร้าใจตามไนท์คลับโดยแต่งกายรัดรูปนุ่งกางเกงขาสั้นใส่รองเท้าบูทคาดเข็มขัดที่เขาเรียกกันว่าฮ็อตแพนท์โดยยึดตามแนวเพื่อนคือวิภารัตน์ เปรื่องสุวรรณซึ่งตอนนั้นร้องประจำอยู่ที่ร้านโดเรมีแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโลลิต้าแถวราชดำเนินและเซตีบองแถวสาทรซึ่งทั้งสามแห่งเป็นไนท์คลับชื่อดังของคุณสุรพลพรทวีวัฒน์คนดังแห่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐส่วนเตือนใจบุญพระรักษาจะร้องประจำอยู่ที่ Star Wars สาธุประดิษฐ์ร้านวิลสันซอยอโศกแต่ส่วนมากเจ้าภาพจะชอบใจในลีลาเต้นของเธอทั้งสองจึงมักจะรับงานให้ไปร้องไปเต้นคู่กันอยู่เสมอทำให้เธอทั้งสองกลายเป็นอีสาวฮ็อตแพนท์ระดับซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยหลังจากงานด้านไนท์คลับเริ่มซาเธอก็ไปขึ้นวงดนตรีอีกครั้งเริ่มจากเป็นตัวยืนให้กับวงดนตรีลูกทุ่งหญิงของศิลป์จิตรกรหลังจากนั้นก็ไปอยู่กับวงเด๋อดอกสะเดาถัดจากนั้นมาอีก สองถึงสาม ปีได้ข่าวเธออีกครั้งเธอไปอยู่ในความอุปการะของเสี่ยเจียงสมศักดิ์เตชะรัตนประเสริฐผู้สร้างภาพยนตร์ชื่อดังแห่งไฟว์สตาร์ในช่วงนั้นเธอมีบ้านพักอยู่ที่เลขที่ ห้าหกสี่ หมู่บ้านชนนิเวศริมคลองประปาประชาชื่นเขตดุสิตจากนั้นชื่อเสียงของเธอก็เริ่มห่างหายไปจากวงการแต่เธอยังคงสนุกอยู่กับงานเพลงและเธอมีความฝันที่จะทำห้องอาหารและเป็นนักร้องประจำห้องอาหารของตัวเองและฝันที่จะนำเพลงเก่าๆของตัวเองที่เคยฮิตในอดีตมาทำดนตรีใหม่ว่ากันว่าฝันของเธอกำลังจะเป็นจริงแต่แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แฟนเพลงก็ได้ทราบข่าวร้ายของเธอซึ่งเป็นข่าวเศร้าที่ไม่มีใครอยากได้ยินเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขณะเตือนใจบุญพระรักษาจะกลับบ้านเธอข้ามถนนจรัญสนิทวงศ์บริเวณโรงไม้เสริมรุ่งเรืองระหว่างปากซอยจรัญหกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเอ็ดแขวงบางพลัดเขตบางกอกน้อยกรุงเทพก็ได้ถูกรถปิกอัพชนเข้าอย่างจังเป็นเหตุให้เธอเสียชีวิตลงนางสาวสาลี่พี่สาวของนักร้องดังเผยว่าวันนั้นเตือนใจ นำรถยนต์ส่วนตัวไปซ่อมที่อู่แถวย่านที่เกิดเหตุแล้วก็หายไปเลยมาทราบเรื่องตอนที่ตำรวจสน.บางพลัดโทรศัพท์มาบอกไม่มีใครคาดคิดหรอกค่ะว่าแกจะด่วนเสียชีวิตรวดเร็วอย่างนี้เพราะก่อนหน้านั้นเตือนใจกำลังวิ่งเต้นประสานกับนักแต่งเพลงเพื่อเอาเพลงเก่าๆมาร้องใหม่มีคุณเปียกจากอนุทินคู่ชีวิตและคุณศักดิ์ชัยสิทธิประเสริฐแห่งบันเทิงทองช่วยกันผลักดันและยังมีคุณประยงชื่นเย็นนักดนตรีที่ช่วยเหลือเธอเต็มที่เพื่อเอาเพลงเก่ามาอัดใหม่ทุกคนบ่นเสียดายเหลือเกินไม่น่าอายุสั้นเลยนับเป็นข่าวเศร้าของวงการเพลงอีกครั้งหนึ่งที่ต้องสูญเสียนักร้องสาวระดับคุณภาพอีกคนหนึ่งของเมืองไทยไปอย่างไม่มีวันกลับเตือนใจบุญพระรักษาเสียชีวิตขณะอายุได้ สี่สิบหก ปีเท่านั้นเองเธอสมรสกับครูจำรัสวิภาตวัฒน์มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนคือปกรณ์วิภาตวัฒน์หลังจากครูจำรัสวิภาตวัฒน์เสียชีวิตเธอก็ครองตัวเป็นม่ายเรื่อยมาจนกระทั่งเสียชีวิตนี่คือชีวิตเปี่ยมสีสันของนักร้องหญิงผู้หนึ่งที่มีชื่อจารึกอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งและฝากผลงานรอยทางชีวิตให้คนรุ่นหลังได้ฟังเพลงและเรียนรู้ชีวิตผ่านประสบการณ์ของท่านเตือนใจบุญพระรักษา